อันนี้ทำน้ำพริกหมูนะครับ น้ำพริกหมูโคราช ทำน้ำพริกหมูโคราชกินกับผัก อันนี้ก็ผักนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คั่วหมูให้สุกก่อนครับ
เอา เกลือมันนิดนึง เกลือไม่ใส่เลย เกลือ
มีใส่เกลือด้วยนะครับ แล้วก็คั่วให้สุกเลยนะครับ เอาอีกนิดนึงแม่พี่ ให้มัน หอมเลย
เอา
น้ำพริกทำน้ำพริกหมูโคราชนะครับ ครับพอแล้วทีนี้ก็จะเอามาตำ รับรองแซ่บๆครับน้ำพริก น้ำพริกหมูโคราช
พริกผงมา
ใส่พริก
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
เอาเผ็ดเผ็ดเอาเผ็ดแต่ไม่เอาเผ็ดเผ็ดเอาเผ็ด
หนึ่ง
เอาเผ็ด
สอง สามเดี๋ยวดูก่อนเนาะแล้วค่อยโขลก ว่ามันจะ
รับรองกับข้าวมื้อนี้อร่อย พริกหมู
ใส่อีกสักช้อนดีไหม
ใส่อีกเหรอ จับไม่ถนัด
มันจะจืดไป แต่มันจะไม่เป็นน้ำพริกมันจะเป็นลาบหมู
ถ้าใส่ทีหลังจะเป็นลาบใช่ไหม
อืมใช่
อันนี้ต้องเอาอะไรใส่อีกทีนี้น้ำปลาใส่ไหม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผัดก่อน
หืม
ผัด
อ๋อต้องต้องผัดอีกเหรอ
ใช่
อันนี้ต้องตำตำเสร็จต้องเอาไปผัดก่อนนะครับ
ไม่ต้องใส่เยอะ
ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ผัดกระเทียมก่อน เตรียมใบมะกรูด
ไม่ใส่ให้หมดเลยใบมะกรูด
ก็ไว้ใส่โรยหน้า
ให้กระเทียมหอม
ทุบทุบทุบ
นะ
ให้เหลืองเอาพริกใส่ผัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เหลืองเลย เอาใส่เลยละ
ตะหลิวขึ้น ผัด
เอา มาผัดเดี๋ยวมันจับไม่ได้ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้ใส่ ผงปรุงรสเลย
นะ
น้ำตาลนิดนึง
ชูรสใช่ไหม
ชูรสนิดนึง
น้ำตาลไม่มี
ใส่น้ำก่อน
ใส่เรื่องน้ำด้วยเหรอ น้ำที่ต้องกะเอาใช่ไหม
แล้วแต่เราจะกินแข็งกินเหลว ถ้าอยากเหลวก็ใส่
อะไรดำๆ
มะขามเปียก
อ๋อใส่มะขามด้วย
อืมเราเราไม่ต้องใส่ไอ้นั่นไงเราไม่ต้องใส่มะเขือเทศใส่มะขามไปเลยเราไม่มีมะเขือเทศ
มันไม่เปรี้ยว
ใส่ไม่ให้มันเปรี้ยวนะ ผงปรุงรส
ใส่หลายแซ่บหลาย เอาอีกช้อนหนึ่ง เออ
น้ำตาลมา
น้ำตาล
ตาลนิดนึง ตาลนิดนึงเดี๋ยว แล้วเดือดแล้วก็ใส่
พอแล้วใช่ไหม
ยางยางไม่ใส่ใบหอมเลยค่ะ
อ้าว นี่น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเลยทีนี้ นี่แหละผักชีโรยหน้า
ใส่มะกรูดนิดนึง
ผักชี
ชีต้นหนึ่งต้นหอมต้นหนึ่ง
นี่ก็ผักชีกับผักหอมโรยหน้า อะไรก็ต้องมีผักชีโรยหน้านะครับ ไม่ว่าทำงานก็มีผักชีโรยหน้า ขนาดทำกับข้าวก็ยังผักชีโรยหน้าเลย พอแล้วครับ ปิดไฟแล้ว ขึ้นโต๊ะทีนี้ ขึ้นโต๊ะ
ผักรออยู่ข้างหน้าใช่ไหม
อืม ขึ้นโต๊ะ พอสวยร้อนๆทีนี้ไปทีนี้มา
ไป
ขึ้นโต๊ะ
มีผักด้วยนะ ผักมาจากสวน
ขึ้นโต๊ะ ขึ้นโต๊ะ นี่ครับ น้ำพริก น้ำพริกโคราช ขึ้นโต๊ะ เรียบร้อยครับทีนี้ ขั้นตอนสุดท้ายครับ นี่แหละ
กิน
น้ำพริก น้ำพริกโคราช ขั้นตอนสุดท้ายมาครับ ข้าวเหนียว ข้าว ข้าวสวยร้อนๆ